วันนี้ผมก็ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผม คือผมจะเดินกลับบ้านนะฮะผมแต่ ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ถ่ายคลิประหว่างทางนะเอาโทรศัพท์มาด้วย คือคุณผู้ชมแป๊บนึงนะ นี่เว้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยกินไหม คือเป็นอะไรที่ผมชอบมากเป็นน้ำมันชามะนาวที่ผมชอบมากนะผม <coughs> นี่ครับผม คือผมเอ่อ ซื้อตั้งแต่ตอนอยู่อนุบาลเลยนะฮะอนุบาลหนึ่ง ก็อร่อยมาก จนผมไม่รู้ว่าเขาเลิกผลิตไปยังนะสุดท้ายก็มารู้ว่าเขายังไม่เลิกผลิตนะผม แต่ว่าแถวบ้านผมไม่ค่อยมีขายนั่นเอง ก็ผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้ผมก็เลยซื้อมานะฮะก็ ส่วนถามว่าหน้าของผมเนี่ยไม่เปิดหรอกไปหาดูเองเพราะว่ามันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ผมเปิดไปแล้วแล้วก็ลบไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ คลิปหนึ่งอ่ะที่มันเป็นปกโทรศัพท์ผมอ่ะ เออ จะมีหน้าตาผมอยู่ก็ลองไปหาดูนะ ผมยังไม่บอกแล้วกันว่าคลิปอะไรโอเค นี่คือทางเดินกลับบ้านผม ผมไปที่ร้านอาหารตรงเอ้ยร้านขายของคนตรงนู้นนู่นตรงนู้น แล้วต้องเดินนะผมผมไม่ได้ขับรถหรือไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ขี่จักรยานไม่ได้ทำอะไรนะฮะ เดินนะผมเดินจากบ้านนะผมไปที่ บ้านไปที่ร้านขายตรงนั้นนะครับผม ถามว่าเหนื่อยไหมคำตอบคือไม่เหนื่อยครับผมสบายสบายครับผม แต่คนที่เดินแล้วชินนะฮะ แล้วเดินไปด้วยคุยแบบนี้ไปด้วยก็เหนื่อยนะ เออ เดี๋ยวจะไปต้มกินกันที่บ้านนั่นเองไป เดี๋ยวไปต้มกินกันที่บ้านนะ ให้รู้มันจะเป็นยังไง หลังจากนี้ผมจะไม่พูดแล้วกันเพราะว่าพ่อผมหลับนั่นเองก็ไม่เป็นไรนะให้วิดีโอมันเล่าแล้วกันโอเค
บอกเลยว่าใครอยากได้ อีบอยเออ จากร้านนี้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่ก็คือเส้นนอกเหนือจากเส้นใหญ่ที่เป็นที่นิยมแล้ว ที่ร้านก็ยังมีเส้นปลาและเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ด้วยค่ะ อาจารย์เท่านั้นค่ะที่จะสามารถกระโดดกระทะโยนเส้นลงมาได้ ที่สำคัญ